เพื่อนๆพี่ทิพย์ก็มาพบกับพี่ทิพย์อีกเช่นเคยนะคะวันนี้พี่ทิพย์จะทำแกงเผ็ดไก่นะคะแกงพริกเผ็ดพริกแกงเผ็ดใต้นะคะซื้อมานี้ น้ำพริกนี้ประมาณขีดหนึ่งนะคะยี่สิบบาท แล้วก็ กะทิครึ่งโลนะคะ กะทินี่ครึ่งโล แล้วก็ผัดนะคะใส่มะเขือนะคะใส่มะเขือมะเขือนี่ยังไม่ได้หั่นนะคะเดี๋ยวค่อยหั่น จะเคี่ยวน้ำพริกก่อนแล้วก็ จะเคี่ยวตีนไก่ก่อน แล้วก็อันนี้ใส่กระชายด้วยหั่นเอง ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่ารีบนะคะ ไม่มีเวลา ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะพาครอบครัวเหมือนเดิม เคี่ยวกะทินะคะเคี่ยวกะทิด้วยใส่ไว้นานแปดมัน ไม่เป็นไรนะ ให้มันแห้งนิดนึงที่ทิพย์ค่อยเอาไม่ได้ใส่ไปเป็นก้อนอะไรทีนี้ จะเอาน้ำกะทิมันเย็นนะ ใส่ <laughs> มัวเอาขากล้องใส่ ก็เลย เดี๋ยวจะใส่น้ำพริกลงไปเนาะ หั่นน้ำพริกนะหั่นน้ำพริกก่อน <coughs> ขออภัย <laughs> ก็น้ำพริกแกงใต้นี้มันจะมีรสจัดอยู่แล้วเนาะ เพราะเขาใส่เครื่องมาแล้วที่ที่ก็ไม่รู้ ว่าจะยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะพี่ก็ใส่กะทิเอน้ำพริกไปแล้วนะคะ จะผัดน้ำพริกแป๊บหนึ่งนะคะ ผัดจนหอมนะคะไม่ใช่แป๊บ <laughs> แต่น้ำพริกแกงใต้นี่เพื่อนๆต้องระวังนะคะ ซื้อมาหนึ่งขีดนะคะขีดนี้ก็ยี่สิบบาทก็จริง เพื่อนๆต้อง ต้องไอ้ไอ้ อะไรนะเขาเรียกว่า ต้องตักออกไว้หน่อยหนึ่งก่อนนะคะถ้ามันไม่รสไม่จัดค่อยเติมนะคะเพราะว่า หนึ่งเขาปรุงมารสเข้มข้นนะคะต้องใส่หมดทุกอย่างนะคะ ที่ มีอยู่ในนี้หมดค่ะก็จะผัดแล้วก็จะเติมน้ำ กะทิไปเรื่อยๆนะคะ วิธีผัด นี่นะคะผัดได้ที่แล้ว ที่ที่ต้องตักออกนิดนึงก่อนนะคะตักน้ำพริกนะคะ ก็ผัดประมาณสิบนาทีนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงก็ไม่ถึงสิบนาทีก็ประมาณห้าหกนาทีก็ใช้ได้นะ อันนี้ก็ไฟไม่แรงเท่าไหร่นะไฟกลางนะคะที่ผัด ที่ขอตักน้ำพริกไว้ก่อนนะคะขอปิดแป๊บหนึ่งนะคะ ด้านนี้ที่ทิพย์จะเอาตีนไก่ลงไปผัดก่อนนะคะ เพราะว่าขาไก่นี่มันสุกยากนะคะ เอาลงไปก่อนเลย ก็ต้องระวังเรื่อง การเติมเครื่องปรุงนะคะเพราะว่า น้ำพริกแกงใต้จะเป็นน้ำพริกที่เข้มข้นนะคะเขาจะปรุงเครื่องปรุงรสมาอย่างเข้มข้นแล้ว เพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะ ที่ทิพย์จะใส่น้ำตาลประมาณ สองช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลปี๊บนะคะเดี๋ยวจะใส่เข้าไปนะคะ อันนี้นะคะพี่ทิพย์ก็ใส่ไก่เข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆใส่เนื้อไก่เข้าไป ก็ถ้ารสรสมันไม่จัดเราก็เติมนะคะเติมได้เติมไอ้ ไก่นี่เป็นไก่บ้านนะคะไก่บ้านผสมนะคะมีไก่พันธุ์ด้วยไก่บ้านไก่ที่เขา อะไรนะเขาเรียกไก่เหนียวอะ ถึงได้เอาขามันใส่ก่อนเพราะขามันน่าจะเหนียวนะคะ ก็ขอเคี่ยวก่อนนะคะเคี่ยวเคี่ยวจนกว่า มันไอ้ไก่มันจะเปื่อยนะคะ นี่นะคะใส่ไก่ไปแล้วนะคะ ก็ แกงใต้มันก็จะออกสีเหลืองๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอเคี่ยวไก่เคี่ยวอะไรให้มัน ได้ที่เนาะ รู้สึกว่า ต้องระวังอย่างมากเรื่องความเค็มนะคะเพราะว่าน้ำพริกแกงใต้นี่จะเค็มมากๆเลย เขาจะใส่เกลือไว้เค็มมาก เดี๋ยวเราเติมเครื่องเติมอะไรไปมัน มันถึงต้องตักพริกออกไว้ก่อนนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะก็มีเมนูแปลกๆมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านได้ชมต่อไปนะคะ คละกันไปเนาะ อันนี้ก็เป็นกระชายนะใส่ไปนะคะใส่กระชายไปเลยนะคะ ก็ยังจะเคี่ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีเพื่อให้ไก่มันเปื่อยเนาะไก่รู้สึก น่าจะเหนียวนะคะเท้าไก่เนี่ย มันเหนียว เคี่ยวไปก่อนนะคะ น่าจะเปื่อยเพราะว่าสังเกตดูที่หนังมัน เอ๋ได้นั่นแล้วนะ ก็จะต้มอีกแป๊บหนึ่งก็จะใส่มะเขือนะคะใส่มะเขือปรุงรสนะคะ พอรู้สึกว่ารสชาติมันก็โอเคละ สรุปแล้วน้ำพริกที่ทิพย์ใส่หมดนะคะเพื่อนๆใส่หมดเลย ก็ยี่สิบบาทโอเคแล้วนะคะเพื่อนๆก็ได้ที่แล้วพี่ทิพย์ใส่มะเขือนะคะจะเอามะเขือลงแล้วนะคะ ก็มะเขือบางลูกมันจะแก่นิดนึง บางลูกก็ มะเขือหน้านี้เลือกยาก แก่ไวนะคะหน้าร้อนเนี่ยมะเขือมันจะแก่ไว เรียบร้อยนะคะ ใส่มะเขือไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็คนให้มะเขือมันโดนความร้อนให้เท่ากันนะคะ ไม่งั้นเขียว อือหรือนะคะ เขียวอือหรือไม่ใช่ไม่ใช่ นั่นนะคะดำนะคะก็ให้มะเขือมันโดนความร้อนให้ ให้ทั่วถึงกัน แล้วก็มาปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ จะปิดไฟแล้วนะคะ เพราะว่าใส่ปุ๊บเราก็ปิดไฟนะ แล้วก็เติมหัวกะทินะคะ เติมหัวกะทิก็ปิดเลยนะคะ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายนะคะ แค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะ อันนี้หัวกะทิก็ใส่ไปแล้วเลย โอเค จบ จบกระบวนการนะคะ ก็ให้มันเดือดปุดๆขึ้นมานิดนึงแล้วก็ พอแล้วนะคะ อันนี้ที่ตักออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ โอเคนะคะ ถ้ายาวก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ต้องมองไม่เห็น ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ